ห้าสิบห้าครับ ในกลุ่ม A และกลุ่ม B ตอนนี้มาเจอกันแล้วนะครับ คาด A คาด B หมายเลขเก้านี่ โชติสินรัตนวราหะครับในเลขที่สองทำเวลาไว้ดีที่สุดครับ ขึ้นนำออกมาต้องมาวิ่งในเอสซีวิ่งก่อนเจอกับอัตพลจันทร์ศรีวานนท์หมายเลขห้าสิบห้า อัตพลจันทร์ศรีวานนท์นี่ซุปเปอร์สตาร์จากกบินทร์บุรี แล้วก็เคยเป็นมือหนึ่งของเมืองไทยมาด้วยนะครับสำหรับอัตพลจันทร์ศรีวานนท์สังกัดทีมพีทีโพมาทีม กบินทร์บุรีนะครับโชติสินรัตนวราหะนี่ขับให้กับ จันฉายเอบีครับ ทีมโรบัส รถไดนาโม ขับมาดีครับเที่ยวนี้โชติสินรัตนวราหะในเอสที่สองที่ผ่านมาจะเข้าสู่เอสที่สามแห่งนี้ ในรอบนี้โชติสินยังทำเวลาได้ดีอยู่นะครับสำหรับโชติสินรัตนวราหะกับอัตพลจันทร์ศรีวานนท์หรือเจ้าเอ็มอัตพลหมายเลขห้าสิบห้าเข้ามาก่อนนะครับ เวลาไล่มาติดติดมาเหมือนกันนะครับนี่ครับสนามนี้เอามารอสตาร์ทแล้วใช้แล้วครับพึ่งครับ โอ้โหเจอกับเจนนรงค์หมายเลขสี่จากเชียงใหม่ด้วยนะครับ ที่สองชัยรัตน์คำพึ่งครับนำออกมานิดเดียวนะครับ เจนนรงค์นี่ซันเดย์ออฟโรดบ้านสวายเชียงใหม่ ชัยรัตน์คำพึ่งครับวันนี้สองสาวแสนสวยมาเชียร์ด้วย โอ้โห ของแถมของแถมของแถมเยอะไม่เป็นไรของแถม ออฟโรดแถมให้
ไปใครเหยียบอ่ะคันไหนเหยียบ ไป หมายเลขเจ็ดศูนย์หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์หนึ่งจุด
และคำพึ่งครับเสือราชศรีราชา ลูกสาวมาเชียร์สองคนเลยนะครับ ก็ลูกสาวเขาสามคนเนี่ยลืมไป ลูกสาวคนโตเลยมาพาลูกสาวคนเล็กมาสองคน ว่าไงครับคุณเฮา เข้าอยู่แล้ว
ดามไม่ดาม
เข้ารอบอยู่แล้วเป็นนอนพักผ่อนเลย
ตอบ ตอดอยดอย
หมายเลขสิบนะครับ
นอน นอน ตามพี่ดาม เล่นดีนะหมายเลขเจ็ดเก้านะไม่วิ่งนะ ดี เอส เอฟ นะไม่วิ่ง
หมายเลขสิบสุพจน์โสพลวันกุลนะครับ เจอกับนิรุตติปฐมา พีทีทั้งสองคันครับ พีทีโคเทมา เอา โอ้ยนิรุตเอ้ย
สี่เจ็ดนะสองหลัก เก้าหมายเลขสี่เจ็ดสองหลัก Open B ไม่ต้องไปเครียดกับเขาหรอกเขาเข้าหมดทุกคันอยู่แล้วเพราะดีเอฟเป็นหนึ่งคัน
สามสิบเก้าครับ สามสิบเก้าประชาชัยยะครับพีทีโฟมาทีม ผู้จัดการทีมพีทีครับสายออฟโรด รถยาริสครับทะเบียนกรุงเทพนะครับ
นี่นี่สไตล์เขาขับ เขาไม่สนแล้ว
มาอย่างยาริส สามสิบเก้านี่ประชาชัยยะนะครับคงโบกสวัสดิ์ผู้การทีมพีที เจอกับโต้ยนยิงครับ ไอ้สมเกียรติยนยิงหมายเลขสี่ มาดูในคู่นี้นะครับ คุณลักษณ์คงอายุกูลนะครับ หมายเลข แปดสิบเก้าจากพิจิตรทีม นำอยู่นะครับสำหรับคุณลักษณ์คงอายุกูล ตามหลังอยู่นี่ หมายเลขเจ็ดสิบสี่ อนุรักษ์ครับ คุณรักเจอกับอนุรักษ์ นำออกมาค่อนข้างจะห่างพอสมควรครับสำหรับคุณรักษ์คงอายุกูลจากพิจิตร
ต่อไปตาเก่งแล้วตาเก่งคะแนนรวมแพ้พี่บรรลักษ์นะ
นี่ปิงนะครับ สตาร์ทออกมาได้จะเป็นคิวแล้ว ทีชัยธรรมชัยไพศาลครับทีเล็กนำออกมาก่อนครับหมายเลขยี่สิบ เขาวงกาลสินธุ์ หกสิบสามนี่ศิลปินบุรีครับ ทีทีเปียระยอง โดดลอยเหมือนกัน ไปแรงไปเร็วเลย กลัวเสียงรถแล้วกลัวเสียงผมรู้ที่ร้องไห้เลยเลย ไม่รู้กลัวเสียงอะไรวะ หกสามครับ ศิลวิทย์มุริ อยู่หลายไหนครับได้มาก่อนหรือเปล่า เปิดเหลี่ยมตรงนี้เข้ามาก่อนครับศิลวิทย์มุริจากพีซีเปียกระยอง ดูแลทีมโดยสมศักดิ์ครับเปียกระยองนี่
ได้ยินวอเหรอวะ วอพี่ป่ะ ได้ยินนะ ยี่แต่ เอาอ่ะ
พี่ดำขอเวลาเบอร์หกสามหน่อย
เลขหกสาม Open B เวลาหนึ่งหนึ่งสี่หกสองหนึ่งหนึ่งสี่หกสอง Open B นะหนึ่งจุด หมายหมายเลขหมายเลขสี่สี่หนึ่งจุด ไปตรงเองเลยเหรอได้
เข้ามาจุด finish แล้วนะครับเดี๋ยวดูคู่ต่อ
ไงฝน ฝนว่าไงฝน ไม่รู้เรื่องเลยมาไม่รู้เรื่องเลยพูดใหม่ดิ
สี่สิบสองครับ
ที่สามไม่สตาร์ทสองสามไม่สตาร์ท Open B
หมายเลขหนึ่งร้อยนี่พระดลปีเนียงจากนักวิ่งแห่งประเทศไทยสิงห์บัตรดีเซล
รู้เรื่องรู้เรื่อง Open B หมายเลขสี่สิบสี่เวลา
สี่สิบสองนี่ประวิทย์จันทุกษา
หนึ่งสองสี่สามสี่บวกหนึ่งจุด
ถูกยิง
หนึ่งสองสี่สามสี่บวกหนึ่งจุด
ออฟ
Open A หมายเลขเก้าสิบเก้าเวลาหนึ่งสองหนึ่งหกสี่หนึ่งสองหนึ่งหกสี่
หนึ่งร้อยนี่แหมพระดลนี่ พระดลชูเมืองนี่เป็นที่ขับดีนะครับ พระดลนี่วิ่งใน class B นะครับ ประวิทย์นี่วิ่งใน class A
ไปเหยียบธงก็จบเลย toyota พี่บุญรักษ์ เฮ้ยเจอกับไฮวิน
หมายเลขสี่นี่ ธีรพงษ์มณีครับที่ใน class A ทีมงานสีนนท์ไทยสุพรรณบุรี
สีเก่าเข้าสิงอีกแล้ว
ธีรพงษ์มณีนะครับที่นำหน้าอยู่ในในรถบอดี้ของอินซูมูนะครับ ตอนนี้เมืองไทยมีวิ่งอยู่กับมูเซเว่นนะครับตัดเหลือแค่นี้เอง เจอหมายเลขสิบแปดสิริวัฒน์ยศ จากไทยทีม
หมายเลขสี่ออกนอกลายสี่ล้อออกนอกลายสี่ล้อ
คันนี้ออกแน่นอน คันที่สองมีแล้ว โอเพนเอ ตกไปเลยอีกหนึ่งคัน
ดามหมายเลขสี่ออกนอกลายสี่ล้อครับ
กำลังจะชมอยู่ว่ารถแหม ควันขาวๆว่าน่าจะวิ่งหนี
ดี เอฟ นะหมายเลขสี่ดีเอฟ
ใจดีจริงนะครับจัดไปการแข่งขันใหญ่แบบนี้ให้ท่าน พี่น้องชาวอรัญประเทศได้ชมกันด้วยนะครับยังไงก็ บอกได้เลยว่าอิจฉาพี่น้องชาวอรัญประเทศอิจฉาชาวพี่น้องชาวสระแก้วนะครับที่มีนายกดีๆแบบนี้นะครับท่านนายก หรือท่าน ที่เรียกกล่าวขานว่านายกจริงนายกจริงนะครับนะท่านมีแต่ให้จริงๆนะครับและรวมไปถึงพี่น้องที่เข้ามาชมการแข่งขันด้วย ครับการแข่งขันอยู่ในสนามนี่สามสิบหกครับ
เรียกเรียกเบอร์ห้าเจ็ดกับเบอร์สี่ห้า Open B ด้วยค่ะ
หมายเลขสี่สิบห้าจอดอยู่กลางสนามนะหมายเลขสี่สิบห้าจอดอยู่กลางสนาม
ยังให้ผล เสียนายเสียเก่ง ไปพบประชาชยะที่เต็นท์ ทีทีเวลานี้ด่วนเลยครับ เอา ระวังครับระวังครับหวาหลุดแท็กไปเกือบไปเหมือนกันครับ ว่า
ตามหมายเลขแปดสี่นะสองจุด
เกือบไปครับ ลงเหยียบลายไปนิดนึงครับ
หมายเลขแปดสี่สองจุด
รถนี่เซแตกออกไปเลย โอ้เกือบไปนะครับ
เขาอยู่รุ่นเอนะโอเพนเอนะ
รถมีปัญหาอยู่แล้วด้วย
ว่าไม่ ฟังวิทยุเลยนะเดี๋ยวเขามีฝาบอกอะเวลาให้ให้ให้ตอบอะ ย้ำหมายเลขแปดสี่ออกนอกแท็กนะหมายเลขแปดสี่ออกนอกแท็กสี่ล้อ ดีเน็ตดีเน็ตทำไมครับ
รถไปดับอยู่ปลายสนามด้วยนะครับ
ยังบอกเขาเลยดิตรงยัง Open B หมายเลขสองสี่ วอนจาก
เวลารวมเท่ากันเอาผลเอสไหน
รอเซตแรกนะถ้าเวลารวมเท่ากันเอาผลเซตแรก
สี่สิบสองครับรัศมีหมื่นอินเดือนดงครับวิ่งเดียวครับ รัศมีหมื่นอินนี่วิ่งเดียวนะครับจากเนินดง เนินดงนี่เบอร์โอ่งออฟโรดนะครับราชบุรี โอเกียรติเสือทองคำครับ นักแข่งจากอุตรดิตถ์สังกัดทีมพีทีโกมาม่า
ที่จอดอยู่กลางสนามนี่หมายเลขสี่ห้าเหรอ ถูกหมายเลขสี่ห้าจอดอยู่กลางสนาม ถามเขาดิเขาวิ่งมา อะไรนะพี่ดำลองถามเขาหน่อยดิเขาวิ่งหรือเปล่าวิ่งหรือเปล่า รถเกียร์พัง รู้เรื่องรู้เรื่อง
กระโดดลงมา ไม่ได้ ไม่กลัวมากกว่านี้ เขากำลังนอนกันนะมึงบานเนี่ย
เลขสี่ห้านะดีเอฟนะไม่วิ่งนะไม่สตาร์ทนะ
น่าจะเป็นรถของ มันนัดหรือเปล่าครับคันนี้ ห้าสิบเจ็ด ต่อสิงห์ออฟโรดครับมนัสเชียงกงมหาชัย